จ๊ะเอ๋สวัสดีจ้า ออกจากสวนดอกไม้ก็มาเข้าสวนครัวเด้อจ้าเด้อ พามาเบิ่งป่าข้าวโพดจ้า ข้าวโพดหวานนะคะข้าวโพดสาลี ข้าวโพดหวานข้าวโพดสาลีจ้ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งกำลังงามจ้าทุกคน มีแต่ก่อใหญ่ๆต้นใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง เพีย ต้นข้าวโพดเด้อจ้าเด้อข้าวโพดสาลีข้าวโพดหวานบ้านเฮานี่แหละ ปลูกใส่ในแปลงเอานี่แหละจ้า คนทำสวนก็ถ่ายแต่สวนนี่แหละจ้าให้พี่ให้น้องเบิง เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนก็ถ่ายหัวถ่ายสวนให้พี่ให้น้องเบิงเด้อจ้า ป่าข้าวโพด มีแต่ก่อใหญ่ๆก่องามๆ เพีย ก่อใหญ่ๆเป็นข้าวโพดสาลี่ข้าวโพดสีเหลืองจ้าพี่น้อง เป็นแปลงไปพูนจ้ะ ฝักใหญ่ๆสีเหลืองที่เขาเจ้าขายนำตลาดนั่นแหละจ้ะพี่น้อง ข้าวโพดนะคะ พาพี่น้องมาชมสวนดอกไม้แล้วก็ชมสวนข้าวโพดจ้ะทุกคน ก่อใหญ่ๆต้นใหญ่ๆอวบๆปลูกไว้จ้าผู้ใดขยันเฮ็ดขยันทำขยันสร้าง บ่อดอยู่อดกินจ้าพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำกันจ้า ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ข้าวโพดจ้า